ก็ของเราก็จะเป็น นี่เลย ดูเมนูอาหารกันนะครับ
อยากกินอันนี้
จริงๆมีภาษาอังกฤษอยู่นะครับ แต่ว่า
แต่ว่ามันคืออะไร
แต่ว่า
ก็ไม่เก่งเหมือนเดิม
มันคือคำอ่านของภาษาจีน แล้วก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ๋อนี่ไง
ภาษาอังกฤษ fried noodle
พี่ไปแล้วพี่
ได้แล้ว ไอ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะช่วยรีวิวหน่อย
น้ำเป็นน้ำกะทิแบบรสชาติไทยๆอยู่
ขอดูหน้าตาหน่อยค่ะ
คล้ายๆพริกแกงเอ้ยคล้ายๆอะไรนะขนมจีนน้ำยาป่าแต่ว่ารสชาติไม่ได้เผ็ดแบบขนาดนั้น นัวนัวนัว
ใครกินยากนี่กินได้เลยใช่ไหม
ใช่กินได้กินได้ หอมมีหอมเจียวด้วยนะใครไม่กินหอมเมนูนี้
จากร้านอาหารเราก็จะไปกันต่อที่ China Town China Town ตั้งอยู่บนถนน Petaling เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะคึกคัก มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ มีสินค้าหลากหลายประเภท เสื้อผ้า เครื่องประดับ ของที่ระลึก และร้านอาหารเยอะมาก China Town ถือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของคนจีนในมาเลเซีย จึงมีวัด บ้าน และร้านค้าต่างๆ ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมแบบชาวจีน
อากาศเป็นยังไงบ้าง
ฉ่ำอากาศดีมาก เอ้ยตรงข้างในเย็นอยู่นะ รับได้อยู่
ใช่
รับได้อยู่แบบไม่ได้แย่
คนเยอะมาก อากาศ
คล้ายๆขนมถั่วแปบบ้านเราเป็น แป้งถั่วน้ำตาลพริกโอเคถือ
แป้งถั่ว
มาที่ไหนมาที่ไหนมาที่ไหน กาวากาวามาเลยมาเลยมาเลยเราย่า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 เราเอ็งจะไหนเจ๊งอ่ะ มาที่ไหนมาที่ไหนมาที่ไหน กาวากาวามาเลยมาเลยมาเลยย่าเรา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 เอ็งจะไหนเจ๊งอ่ะ 来，马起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 来！
ยาเหล่าไหมยาเหล่าไหม
เขาแนะนำให้กิน นี่เปิดมาแบบหลายปีแบบ70
ยาเหล่ายาเหล่าไหม
ก็ไม่กินเหรอ
คือ ด้วยความที่เป็นถั่วมันเยอะเราอยู่แล้วแหละ ขอบคุณครับ
คือผมไม่
ยาเหล่าไหม
เอาว่าน้ำเต้าหู้
ทุกคนแป๊บนึงนะลองน้ำเต้าหู้แป๊บนึงแป๊บนึงเต้าหู้เต้าหวย
เฮ้ย10 นาทีนะครับ กินแล้วติดคอเลยเนาะ น้ำต้องเข้า
ต้องกินให้หมดเลย
ฟอร์มถ้าเดือดูในดูผ่านนี่นะ เหมือนแบบสาวเกาหลีอ่ะ จ่ายมาใต้กล้อง20สั่งเลยสั่งเลยสั่งรอเลยปะ
เอาอะไร
ไม่ความมันเป็นรสสตรอเบอรี่ว่ะ
อ้าวฉันได้กินสองอันมีสีขาวกับสีดำมีสีแดงด้วยเหรอ
สั่งรอเลยไหม
สั่งไงวะ
รีวิวนะ
เป็นไง อร่อยปะ
เหมือนน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ที่เป็นก้อนเป็นก้อนอะ feel เหมือนไข่ตุ๋นกินไข่ตุ๋นน้ำเต้าหู้ แล้วเขามีเป็นน้ำไงให้มันหวานหวาน
ใช่ใช่ใช่มันคือเต้าหวย
เราจะเป็นแบบไม่ใช่รสชาติเนี่ยอันนี้คือเต้าหู้ที่ก้อนแต่เตือนว่าเวลาถือก็คือร้อนนะคะ ไม่ใช่เย็นๆอย่าเห็นน้ำแข็งข้างหน้าหลอกเรา
ใช่ ร้านนี้ คนเยอะมาก
คนเยอะมาก จะได้ที่ช่วยเปียก
吗？嗯，没有，去那边洗碗，我的甘愿了。烧一下，美国哦，美国哦，你要想一下哦，美国是全世界最好的国家。
มันไม่เหมือนกันปะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
อย่างละหนึ่งไหม
哈哈哈，嗯，哈哈。
ขนมอาบัมบาลิก หน้าตาคล้ายๆขนมถังแตกของไทย แต่จะมีความกรอบนอกนุ่มในมากกว่า
เมื่อตะกี้เข้าไปข้างในมาอากาศก็โอเคมากจะมาดูกราฟฟิตี้ที่นี่แล้วก็ ดีไซน์ของเก้าอี้ที่นี่นะครับ สวัสดีครับ
เริ่มประเด็นเนี่ยสาวเสื้อแดงคนนั้น แต่พี่จะบอกแต่กูไม่เหมือนกู
เดินมาตรงนี้ไม่ได้นะ โอเคครับ ฝนตกหนักมากวันนี้วันที่3ของเรา แล้วรถก็จะติดด้วยหลังมือสอง ดูว่า โอ้โห แรงนะครับแล้วก็น้ำด้วย เจอกันครับผม ก็บอกให้เขา หนึ่ง เขาต้องกิน Deep fry chicken โอ้ชิ้นใหญ่จังโอเคชิ้นเดียวพอละ ชิ้นนี้ไม่เอา
ทาโกยากิ เราไม่มีน้ำจิ้มให้แล้ว
แล้วก็
ไป
กดสั่งผ่าน อันนี้นะครับซึ่ง ตอนนี้ก็จะเต็มแล้ว ของ90 นาทีลุย
มากเลยอร่อยด้วยนะ ไป บุยบุย